ดูดใหม่ อ่ะดูดใหม่ ดูดขึ้นเปล่า ดูดขึ้นเปล่า อ่ะเร็วๆดูดใหม่ อร่อยปะอร่อยปะ อร่อยปะเต้นด้วย เต้นด้วย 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 เต้นให้ย่าดูหน่อยดิ เต้นไง บูมชากาลากะอ่ะบูมชากาลากะ อร่อยปะอร่อยปะ อ้าวดูดไม่ขึ้น ดูดขึ้นเปล่า ดูดขึ้นเปล่า อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ บอกย่าก่อน อร่อยไหมครับ อะไรครับ อร่อยไหมครับ อะไรครับ อะไรครับยัง อะไรครับ อร่อยไหมครับ อร่อย เต้นด้วย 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 ลุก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 อ่ะ เต้นด้วย เต้นด้วย เต้นให้ย่าดูหน่อย เต้นให้ย่าดูหน่อยเร็วๆ เต้นไง เต้นไง พอแล้ว เต้นยังไง เต้นให้ดูก่อน เออ อ่ะ